Ladies and gentlemen Let go บางทีมันก็ยากเกินไป ก็เอาภาษาบ้านเราดีกว่าเนอะ <laughs> ขอต้อนรับคุณผู้ชม เข้าสู่ศึกแห่งศักดิ์ศรีที่เดิมพันด้วยชีวิตกับการแข่งขัน ขยับโหนก จากการเฟ้นหานักขยับโหนกตัวยงจากทั่วทุกมุมโลก ผู้ที่ผ่านเข้ารอบมาแล้ว 6 คนต่อไปนี้ครับ ถ้าบริหารโหนกกันพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย เอาเถอะ ถือว่าน้องได้พยายามถึงที่สุดแล้ว ระดับความสั่นสะเทือนของโหนกวัดได้ 1.25 ริกเตอร์ แต่ระดับความน่ารักพี่ให้เต็มร้อยนะจ๊ะ ระดับความสั่นสะเทือนของโหนกน้องอิงฟ้าวัดได้
ยามจะมองจ้องเธอทันใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยโอ้นางมาตกแต่แกโอ้ช่างบังเกิดคือเธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอกลมเกลียวนี่แหละมีเสียวหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน
2.0 ริกเตอร์ครับเก่งจุง นั่นมันขยับคิ้วแล้วไม่ผ่านครับ
เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนแล้วฉันก็แจมเพราะอินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์มีเฟซบุ๊กบอร์ดแอบแทงโป้พี่ก็จะโทรเห็นหน้าทุกวันมีช่องทางส่งเมลให้ฉันและแอบแชทกันส่วนตัวสองคน
โอ้โหโอ้โห มาแรงกว่าใครเขาเลยระดับความสั่นสะเทือนของโหนกบิ๊กเอ็มอยู่ที่ 5.76 ริกเตอร์นำโด่งไปเลยครับ มาที่พี่เขียว ตัวเต็งของเราอีกคนหนึ่งครับ
จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอยแท้ไม่ต้องบอกใคร
ระดับความสั่นสะเทือนของโหนกพี่เขียววัดได้ 6.61 ริกเตอร์สูสีกันมากๆเลยครับ
ลดลงแล้วไปเหนือร่อง พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย
มาที่คนสุดท้ายน้องเอกครับ
ขี้หูจะมีพี่ก็จะแค่
สู้ๆ
ขี้ตาจะแฉะพี่ไม่รู้จริง เห็นสัตว์
โอ้โห
พี่จะไม่มีให้มา
มาตั้งภาพและเสียงขนาดนี้ไม่ต้องวัดอะไรกันอีกแล้ว ชนะไปเลย นี่แค่ขยับโหนกเล่นๆยังฮาขนาดนี้ และตอนดูแหยมจะฮาขนาดไหน พิสูจน์ได้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ
สนุกมากเลยครับแบบฮามากๆแบบโหนกขยับ3ทีเลยครับ <laughs>